ขึ้นภูเขา ลุยทางชัน ขับผ่านเส้นทางเหล่านี้ยังไงให้มีกำลัง ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพ งานขนส่งโดยใช้รถบรรทุกนั้นจำเป็นต้องขับผ่านเส้นทางในแต่ละสภาพที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นทางภูเขา ผ่านเนิน ผ่านสะพานที่มีความชันสูง เราจะขับรถบรรทุกผ่านเส้นทางเหล่านี้ยังไงให้ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ วันนี้พราวมีเทคนิคมาฝากกันค่ะ
การขับรถขึ้นทางชัน ความพร้อมของรถบรรทุกเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นอันดับแรก อย่าลืมตรวจเช็คสภาพความพร้อมของรถ รวมถึงระบบต่างๆ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถรับชมคลิปการตรวจเช็ครถประจำวัน และความสำคัญของน้ำหล่อเย็นได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
เมื่อตรวจสอบความพร้อมของรถบรรทุกเรียบร้อยแล้ว เรามาดูเทคนิคการขับรถขึ้นทางชันอย่างมีประสิทธิภาพกันเลยค่ะ
สิ่งที่สำคัญก็คือ การประเมินสภาพเส้นทาง ทั้งในเรื่องของการจราจร และสภาพความชัน ซึ่งสามารถดูได้จากป้ายเตือนต่างๆ ซึ่งป้ายตัวอย่างนี้ระบุความชันไว้ที่ 8% โดยหากเทียบเป็นองศาแล้ว ก็จะมีความชันประมาณ 4.57 องศานั่นเองค่ะ ถัดมาเราควรเว้นระยะห่างจากคันหน้าให้เหมาะสม เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นค่ะ นอกจากนั้นควรเปลี่ยนมาใช้เกียร์ต่ำที่สามารถรักษารอบเครื่องยนต์ให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม ซึ่งสังเกตได้จากรอบเครื่องยนต์จะอยู่ในระดับคงที่ โดยไม่ต้องเหยียบคันเร่งเพิ่มเติม และควรรักษารอบเครื่องยนต์ให้อยู่ในระหว่างแถบสีเขียว หรือ Green Zone เนื่องจากเป็นรอบเครื่องยนต์ที่ให้กำลังและแรงบิดสูงสุดนั่นเองค่ะ กรณีที่เป็นเนินชันมากๆ รอบเครื่องยนต์จะลดลงอย่างรวดเร็ว ฉะนั้นเราสามารถเปลี่ยนเกียร์ให้ต่ำลงในลักษณะข้ามเกียร์ได้ แต่ไม่ควรข้ามเกิน 1 เกียร์ เพื่อป้องกันไม่ให้เครื่องยนต์หมุนรอบสูงจนเกินไป ตัวอย่างเช่น หากอยู่เกียร์ 8 สามารถเปลี่ยนเกียร์ลงได้ไม่เกินเกียร์ 6 เป็นต้น แต่ทั้งนี้ต้องเปลี่ยนเกียร์ก่อนที่รถจะขึ้นทางชันไม่ไหว หรือก่อนเกิดเสียงเคกของเครื่องยนต์นะคะ เพื่อป้องกันเครื่องยนต์ดับ ซึ่งอาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุและความเสียหายต่อเครื่องยนต์ได้ค่ะ และที่สำคัญ การขับรถขึ้นทางชันแบบนี้ เครื่องยนต์จะทำงานหนักกว่าปกติ ฉะนั้นต้องหมั่นสังเกตเกจวัดอุณหภูมิของเครื่องยนต์อยู่เสมอ หากอุณหภูมิขึ้นสูงจนอยู่ในระดับที่ผิดปกติ ให้เปิดไฟฉุกเฉิน และหยุดรถในที่ปลอดภัยทันที รอจนเข็มของเกจวัดอุณหภูมิกลับมายังระดับปกติ แล้วจึงดับเครื่องยนต์ เพื่อทำการตรวจสอบและปฏิบัติตามคำแนะนำที่ระบุในคู่มือการใช้รถ แต่หากเข็มของเกจวัดอุณหภูมิไม่กลับมายังระดับปกติ หรือพัดลมหม้อน้ำไม่หมุน จะต้องดับเครื่องยนต์ทันทีนะคะ
ได้รู้เทคนิคการขับรถขึ้นทางชันไปแล้ว และเทคนิคการลงหลักจะเป็นยังไง อย่าลืมติดตามกันได้ในตอนหน้านะคะ ไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจาก Isuzu อย่าลืมกดติดตาม Facebook YouTube และเพิ่มเพื่อนในไลน์กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย